วันนี้นะคะคงมาเล่นกับเพื่อนสโนว์ คือเพื่อนเรามาพบกับช่อง Snow Channel กันเช่นเคย ซึ่งซึ่ง ซึ่งวันนี้เราก็จะเพื่อนเนี่ยเพื่อนโอปอคนละค่ะเขามาทำละครนะ ชื่อว่า <coughs> เออ เขามาทำละคร คือเราก็ยังไม่รู้นะเขาให้ทำอะไร แล้วเขาก็ไม่อยากให้เราเปิดแชทเสียงไมค์ด้วยนะ คือคุยกันไม่ได้ต้องพิมพ์อย่างเดียวอะ ประเด็น โอ้ยไอ้นี่อยู่เฉยๆดิ โอ้ย สร้างบ้านหน่อย บ้านไหน บ้านอะไร เออเออสร้างตามใจฉัน โอ้ย ตามใจฉัน นี่หลังนี้เลย สร้างอะไร ก็ได้ ใช่ ปะ อะไร สร้างอะไรก็ได้ใช่ปะ โอเค ทุกคน เสียใจจังช่วยไหม เนี่ยสร้างแล้วเนี่ย อะเดี๋ยวปรับให้เป็นบ้านเองก็ได้ <laughs> ยังยังยัง เราให้เขาสั่งก่อนว่าว่าปรับเป็นเป็นบ้าน นี่ไงสร้างแล้วนี่ อะไรนะ หาย อะไรหาย อันนี้เหรอบ้านหายเหรอ เดี๋ยวเราจะปรับไปเป็นหนักกว่าเดิมอีก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปรับหนักกว่าเดิม เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ให้เพื่อนร่วมห้องก่อน นี่ โอปอ เป็นไง เท่ล่ะ เอ๊ะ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 หนักกว่าเดิมอีก อุ๊ย อันนี้น่าสนใจนะ อุ๊ย โอ้โห หนึ่งนาทีกว่า ไอ้บ้า ทำเพื่อ ไม่รู้ เนี่ยคือสาเหตุที่เราอ่ะไม่อยากไม่อยากให้ไม่เปิดแค่เสียงไมค์เว้ย แต่ที่เราตอนนั้นเราไม่เปิดเพราะอะไรปะ จะพูดกับทุกคน หรือ อ่ะ เซนดีไหมอ่ะเราจะถามว่าคนเนี้ยเขาอะ ไม่ใช่ดิ คือโอปออะ หนึ่ง มีสองวิธี โอปอพูดจริงกับสอง โอปอแกล้ง เออเหมือนที่เราแกล้ง แต่ว่าไม่เอาคืนหรอกมั้ง โอปอเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาคืนเท่าไหร่ เธอลองอะไรวะ ขอลองเฉยๆนะ อุ้ย สวยอะ เออ สร้างไม่เสร็จนี่หว่า อุ้ย มากสวยมากเลยอะ อะไรนะ เธอ เธออะไร อะไร เธอ เธออะไร ไหน แต่งตัวใหม่ได้บอก แป๊บนึง ขอสำรวจบ้านก่อนค่ะคู่ อุ้ย สวยอะ อุ้ย สวย สวย แต่ยังไม่เสร็จอะทุกคน อันนี้ก็ ขอสำรวจบ้านก่อน ข้างในก็ โอ้ my god my god อันนี้ห้องน้ำ อีกอันหนึ่งห้องน้ำชั้นบนเนาะ ต่อไปชั้นบนมีอะไรอีกก็จะเป็นอันนี้อาจจะเป็นห้องนอน ห้องนอน อ่ะอ่ะนี่ห้องอะไร โถส้วมมาอยู่อะไรตรงนี้ เรานั่งไม่ได้อีก เอ้ย ไม่มีน้ำด้วยนะ อะไรนะ เราขอเลือกทรงผมให้เธอของเดี๋ยวเปิด ก็ได้ ได้ ได้ และในคลิปจะพูดว่าประชดเนาะ ประชดค่ะ ประชดค่ะ ประชด อายกเกี่ยว ไม่ประชดหรอก ประชดโดนเพื่อนด่าชัวร์ โอ้โห แปลกๆ เหมือนคัดลอกเรามาเลยอะ ทำไมเหมือนลอกเรามาเลยอะทุกคน ดูดิ ลอกมาชัดๆเลยอะ ลอกกันมาชัดๆเลย ป้า นับนับจะประจานในในคลิปนี้นะทุกคน เอาถูกเฉย มาประจานกันค่ะทุกคน ก๊อปปี้ ที่ฉันอีกแล้ว ไม่สมควรโดนด่าเลย ทำเหมือนเดิมนะ ไม่สนใจโลกแล้ว ไอ้บ้า อิเราจะแต่งให้น่าเกลียดกว่าเดิม ทุกคนมา อย่างแรก เอาอันนี้ออก ไม่เหรอใส่ แค่เปลี่ยน เสื้อเป็น นี่เอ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  แต่เราเอาหมวกออกจะเปลี่ยนหมวก เอาหมวกเป็น นี่ไหม โอเค <laughs> ยกละ อ่ะ นี่ไง นี่ แต่งแบบไหนก็ได้ น่าแต่งแบบก็ได้ แต่งแบบไหนก็ได้เลย อืม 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 เสร็จแล้ว <laughs> คุ้นๆตัวขี้ ใช่ ได้ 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 โอเค ทำอย่างนี้ใช่ไหม แบบอะเราจะละเร็วกว่า เอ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  เอองอนแล้ว เพื่อนงอนโดนเพื่อนงอน แกล้งเพื่อน เอ๊ะ เอ๊ะ หายไปไหน เอ้า โอปอมันหายไปไหน อ๋อ มันออกไปปะหรือมันหาย หายตัว เพื่อนงอนสำเร็จค่ะทุกคน เผื่องอนจริงๆ เราจะง้อยังไง เดี๋ยวไปถ่ายคลิปแกล้ง เดี๋ยวไปถ่ายคลิปง้อด้วย ถ้าไม่ง้อโดนด่าแน่ <laughs> อ่ะ ขี้ติดตัว ขี้ติดตูด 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 งอนอีกละ โอ้ย นี่งอนเก่ง <laughs> แต่อย่างน้อยเราก็ยังงอนเร็วกว่า ว่าเลยว่า ไม่อะ งอนเรา โอเค โอเค เอาอย่างงี้ไหม เกเข้ากลับไปเหมือนเดิมเลย มันเข้าเอง แทนที่จะกดเข้ามันเข้าเองได้อะไร แบบเฮ้ย เหมือนโอบอกเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเพื่อน ไม่หรอก เออ เอาเป็นเออ หญิงพอชอบมิโกะ อันไหนไม่ได้ใช้อ่ะ บอสใช้นะสตาร์ เท่มากอ่าเอาไปชุดเทเท่มากว่าเท่มากก็ไม่ได้ใช้อ่ะ อันนี้ไม่ได้อยู่แบบเดียวกับโอปอ ออกออกออก โอปอหัวเสียแน่ สงสัยเขาจะพูดเนาะแบบเออ อย่างเงี้ย ไม่ต้องพิมพ์เออ ไปอาบน้ำดีกว่า เพราะเดี๋ยวนี้เวลาเราทำละครนะเราจะแทบไม่อยากไม่อยากไอ้นี่เลย เราถ่ายคนเดียวได้เว้ย เก็บตัว ไปหาดีกว่าขี้จะไปหาคนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวปรับแต่งแป๊บ เงียบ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 ชุดมันไม่ได้อะ ชุดมันไม่ได้ทุกคน ชุดเปลี่ยนเป็นชุดชุด ชุดต้องสีดำๆไหม นี่ นี่ไงชุดนี้ เออเออ เออ อืม หมวกมันไม่แปลก และต้องเอาหมวกให้แปลกที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ นี่ นี่โอ้ เอาอันนี้ออก มีเด็กป่วนมาแถวนี้ มีเด็กป่วนมาแถวนี้มีเด็กป่วนมาแถวนี้ ดึง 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 ดึงดึง ดึง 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 เขามีจุดอ่อนที่แสง เนี่ยอืมอืม เข้าบ้านดีกว่าเข้าบ้านไปบ้านไปบ้านบ้านบ้าน บ้าน ไปบ้าน ลง สงสาร ไอ้โดนขังไว้โดนขัง เอ๊ะเอ๊ะ ออกได้ออกได้ออกได้ บ้านหลังนี้ไม่ค่อยดีอะทุกคนมันไอ้นี่ได้ เท่มากคนเท่มาก เนี่ยกระโดดทีเดียวขึ้นได้แล้ว บ้านหลังนี้โดนปล้น What the <laughs> เมื่อกี้เราเห็นอะไร เออ <laughs> อ่ะขี้ติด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 ขี้จะขึ้น อ่ะเอ้ย เอ้ยจ้าดีขี้ขึ้นได้แล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่า <laughs> มันจะเปลี่ยนใจอ่ะ ถ้าเปลี่ยนใจ มีอะไร แบบโดนด่ายับแน่ นั่นไงนั่นไงเดาถูกโอ้ยว่าโอ้โห โอ้โหเดาเพื่อน